สวัสดีค่ะแม่นุ่น ชาแนล นะคะ วันนี้มาเจอ วันนี้แม่นุ่นมาเจอ
สวัสดีครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่สภ.กกตูมนะครับ
เขาเรียกอะไรนะเสี่ยวฮักเสี่ยวเพลงลุงพลนะคะ
มาเจอพี่ดอนอิมพอสซิเบิล
ก็
ครั
กับแม่ผู้ใหญ่ขวาสูงนะครับ
เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ดอนอิมพอสซิเบิลกันนะคะ
บครับช่อง
สวัสดีคร
ทั้งสองท่าน
อะไร
ับ
สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ
นิวใช่เปล่าครับผมอยู่กับช่อง
ใช่ครับ
แม่นุ่น ชาแนล
เมนู Channel ด้วยครับผมสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ
ก็ได้มาให้กำลังใจ
พี่ดอนกับแม่ผู้ใหญ่ขวาสูงเนาะมามาให้กำลังใจลุงพลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าก็ก็ไงก็อยากจะถามเนาะ
เราก็จะเว้นระยะห่างกันนิดหนึ่งนะคะ
ครับผมโอเคได้ครับผม
ครับถามความรู้สึกอ่ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลุงพลว่าอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
ยังไงครับผม
พี่ดอนมีความรู้สึกว่ายังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าต้อง ยังไงก็ต้อง เราก็ พูดอะไรไม่ได้ใช่ป่ะต้องให้เป็นไปตามกระบวนการ
ครับ
ของศาลของอะไรของเจ้าหน้าที่ของอะไรไปก่อนนะครับผม
ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็ จะพูดอะไรก็คงไม่ได้นะครับผมต้องให้ขึ้นอยู่กับ
ครับ
ท่านทนายหรือว่าอะไรที่ กับกระบวนการ ที่ทำนะครับผม
ครับ
ก็คืออย่างนี้
การที่มีหมายมาออกที่ที่ลุงพลแบบนี้เนี่ย พี่ดอนคิดว่า เป็นทางออกที่ดีไหมครับสำหรับการที่จะพิสูจน์ให้ลุงพลพิสูจน์ความจริง
ก็ใช่ครับผม
ครับ
ถูกต้องครับผมก็ให้พิสูจน์ไปเลยก็จะได้รู้
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็ต้องรอรอมาเยอะแล้วใช่ป่ะรอมานานแล้วใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ก็จะจะให้รู้ว่าความจริงว่าเออ
เป็นยังไง
เป็นยังไงยังไง
ครับ จะได้ทุกคนก็จะได้หายสงสัยไปเลย
ใช่ครับผมจะได้กระจ่างจะได้
ว่าใครกันแน่ ครับ
รู้กัน หมดทั่วประเทศ
ครับ
ทุกคนก็จะได้รู้กันว่าเป็นยังไงบ้างความจริงเป็นยังไงก็
ครับ ครับผม
จะให้รู้อย่างนี้เลยครับผมก็
ครับ ก็ให้ เอฟ ซี รอลุ้นไปด้วยกัน
ครับผมถูกต้องครับผม
นะครับ
ถามเลยค่ะ พี่ดอนยังเชื่อมั่นในตัวลุงใช่ไหมคะ
ก็ยังเชื่อครับผมเพราะว่า ลุงก็เป็นคน ที่รัก แล้วก็รักหลานใช่ป่ะ
ครับ
ก็ผมก็เชื่อมั่นในความรู้สึกผมนะครับ
ครับ
ส่วนตัวผมก็ลุงคงจะไม่ น่าทำนะแต่ว่าแล้วแต่ความคิดของใครนะครับ
ครับ เพราะ ใช่ครับ ก็เหมือนกันทุกคนเหมือน
<laughs>
เอฟ ซี ที่เชื่อมั่นเนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับผมก็แล้วแต่
เพราะว่าเอฟ ซี บางคนก็บางคนก็ไม่เชื่อมั่น
อืม
บางคนก็เชื่อมั่น
ใช่ครับผมอืมแต่ผมก็
นะครับ แต่ส่วนตัวเราก็คือเชื่อมั่นอยู่
อืมแล้วความรู้สึกผมไปว่าเออถ้าใครรักหลานถ้าใครรักแล้ว มีความรักมีความแบบที่เออจะกล้าทำไหมจะมีจิตใจที่จะ
ครับ
กล้าทำกับหลานกับเด็กตัวเล็กๆขนาดนี้ไหม ผมก็คิดอย่างนี้ครับ
ครับ แล้ววันนี้นี่ก็คือได้เข้ามาให้กำลังใจลุงนี่ได้ได้ขึ้นไปเจอลุงหรือยังครับ
ยังครับเพราะว่ายัง ไม่ปล่อยให้เวลาที่จะให้ขึ้นไปนะครับผม
อ๋อยังคือรอรอเวลา
สี่ถึงห้าโมงเนาะสี่ถึงห้าโมง
ครับเพราะว่า
มาไม่ถูกช่วง
เพราะว่าผู้ใหญ่ขึ้นไปถามดูแล้วผู้ใหญ่บอกว่ายังไม่ปล่อยให้เวลาเนาะ
อืม อืมครับ แล้วแม่ผู้ใหญ่ล่ะครับ มีอ่าให้กำลังใจลุงพลเรายังไงมั่งครับ
อ๋อค่ะก็จะคอยให้กำลังใจนะคะ เพราะว่า คดีนะคะ ก็ยังไม่จบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนใครถูกใครถูกใครผิดนะคะ
บ่าวดอนมาครับผมบ่าวดอนมากับแม่ผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะก็จะคอยให้กำลังใจลุงแล้วก็ป้าแตนนะคะ
ครับ มา
ครับ
ให้กำลังใจหลานๆด้วยค่ะเพราะว่า
มาให้กำลังใจลุงกับป้าแตน
ครับ
เด็กๆเนาะค่ะความรู้สึกของเด็กแล้วก็เป็นห่วงนะคะ
เอาแล้วครับแม่ผู้ใหญ่มาด้วย
ครับผม
ค่ะก็
หลานๆนี่หมายถึงน้องมนน้องโอมนะครับ
น้องน้ำมนต์น้องโอมนะคะ ค่ะ
ไปดูอยู่ครับผมก็จะไปกกอกอยู่
ครับผม
เมื่อวานนี้ว่าจะไปก็รถเสียก่อน
ครับ
<laughs> เลยเลยเลยไปไม่ถึงไปถึงนายายอุ่นพอดี
ครับ
อืมโอ
แล้ว
้
แล้วช่วงเย็นนี่ก็
รอรอเยี่ยม
มาตอนนี้ยังไม่ได้เจอ ลุงใช่ไหม
รอเยี่ยม
ยัง
อ่า
ใช่
เพราะ
ตอนเย็น
รอเยี่ยม
ว่า
จะกลับมาอีกรอบ
ก่อนค่อยกลับใช่ไหมคะ
ติดเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผู้ใหญ่กกอกใหญ่พ่อนิ่มกกอกผมว่าเออตอนเย็นจะมาอีกเปล่าผมก็มาครับ
อ่าครับ ครับ ครับ
ผมบอกว่าเออรับปากว่ามาอยู่
ครับ
รอบเย็นอีก
ครับ
อีกรอบว่าจะมา
ครับ ผมเองก็ก๊อกนิวก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลเช่นกัน แล้วก็เป็นกำลังใจกับแม่ผู้ใหญ่ขวาสูงกับพี่ดอนมาตลอด
โอเคครับผม โอเคครับขอบคุณครับกกอกนิว
ติดตามชีวิตพอเพียงอยู่นะครับ
ค่
<laughs> ครับ
พี่ด
ะ
ผมโอเค
อนน้องเดฟน่ารักมากๆผม
ครับ
ขอบคุณค่
ชอบคอนเท
ขอบคุณ
ะ
นต์มาก
นะครับผมกกอกนิวฝาก
ครับผมฝากติดตามช่อง พี่ดอนด้วยนะครับ
กกอกนิวด้วยนะครับผมวันนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องเดฟแฟมพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วย
ครับผมหากินแบบบ้านๆเรานะครับ
โอเคครับผมก็ใช้ชีวิตอย่างนี้
สุดยอดครับขอบคุณมากครับ
นี่คือบทสัมภาษณ์
ก็โอเคครับผม
ครับ
ของ
ถือว่าดีแล้ว
ขอบคุณครับ
เขาเรียกอะไรนะ เพื่อนลุงพลนะคะ
ครับขอบคุณมากครับมากครับผม
พี่ดอนนะคะ Impossible นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้
กิจกรรมลำก็ไปร่วมกันนะฮะพี่ดอน
ครับผมโอเคครับ <laughs>
จำลำรอ
นี่
ได้อยู่แล้ว
รอผลรอผล
ผมก็จะเอาไปปลูกที่สวนผม
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้เลยค่ะ อ๋อ
ครับ
อันที่แดงๆเลยว่ะ
แต่
เอาเมล็ดครับนี่
อ๋อ